เอา มันไม่ใช่ ปูนซีเมนต์ ตาต้องเป็นสีอะไรนะลูก โอ้ ทำไรอ่ะ ว้าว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 หมุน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  ตึงดึงตึงโอ้ทะเลแสนงาม เพลงอะไรนะจ๋าลองมากันนะกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวเย้ เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ สวัสดีวันนี้พบกันเหรอลูกสุขใจทั้งทั้งฉันและเธอ โอลาลาแล้วอะไรนะ
โอ้ลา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  ลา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 
สวัสดีวันนี้พบกัน
สวัสดีวันนี้มาพบกัน
สุขใจพันทางฉัน
สวัสดีวันนี้มาพบกัน
และเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันทั้งฉันและเธอ
ป๊าป๊าร้องไม่ถูกเลยลูกไม่ใช่เต้นไม่จบ
โอลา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 โอลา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 เย
เห็นไหมป๊าป๊าร้องไม่ถูกนิชาเต้นของนิชาได้ไงป๊าป๊าร้องของป๊าป๊าได้ไง
้ มามาล้อตามมือถือมามาลูก มามาอัดไปเลย เย้ ตุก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 โอ้โห ไม่ต้องมี
สวัสดีวันนี้มาพบกัน สวัสดีวันนี้มาพบกัน สุขใจทั้งทั้งฉันและเธอ้
เย
ลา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  ลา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  ลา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 ไม่ใช่ไม่ใช่ของชาป๊าป๊าร้องไม่ถูกอ่ะ ลาลาลา ที่ป๊าป๊าหอมอยู่นะลูก ป๊าหอมจะแย่แล้ว
สุดยอดเลยลูก แม่ สมเป็นลูกสันทนาการจริง
ยายยายยาย ไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิสวัสดีวันนี้มาพบ
โอ้ยาวมากครับวิดีโอที่ยาวมาก
นี่นี่สวัสดีวันนี้มาพบกันใหม่ดิสวัสดีวันนี้มาพบกัน สวัสดีวันนี้มาพบกัน สุขใจพันทั้งฉันและเธอ ลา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  ลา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 
เป็นนะเนี่ยเป็นนะแม่ยังทำไม่เป็นเลย
สวัสดีวันนี้มาพบกัน สวัสดีวันนี้มาพบกัน สุขที่พันทั้งฉันและเธอ ลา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 
มาร้องช้าไปลูกเพลงมันจบละ
พี่แจงแล้วคนเดียวพี่ชายไม่หรอ พี่แจงพี่ชายของพี่ชายอยู่แล้ว
โอ้โห
ร้องยังไงพี่แจงก็เต้นอย่างนี้
เยี่ยมเลยลูกเดี๋ยวอัพเฟซบุ๊กเลยวันนี้ โอ้โห หมดแรงยัง โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ว้าว ยังของไม่ครบ
อะไร ไปแล้วไป แหน่สิ <laughs> หอบจ้ะ
วิดีโอป๋ายาวตลอดเลยนะลูก